สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พบกันที่ทุ่งนานะครับ ก็มาตอนเช้า ลุกมาแต่เช้านะครับ มาดูแลนานะครับ ว่าชาวไร่ชาวนานะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ช่วงเช้ายามนี้เป็นช่วงเขาดำนาหว่านข้าวนะครับ ก็ต้องมาแต่เช้าแต่ดึกนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภารกิจ นอกเหนือจากการเฮ็ดนานะครับ สิมีงานประจำนะครับ คือมื้อนี้ก็สิลงมานาแต่เช้า มาเบิ่งว่าหลังจากที่ผมหว่านยากำจัดบักหอยนะครับ ว่าสิได้ผลบ่ เพราะว่าในนาบักหอยมันหลายนะครับ นี่แถวนี้เป็นข้าวเหนียวพี่น้อง เป็นข้าวเหนียว บักหอยนี่ส่วนมากพี่น้อง บักหอยเชอรี่นี่ส่วนมากเขาสิกิน มักกัดกินต้นข้าวอ่อนนะครับ อายุได้อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่ เขาสิกัดกินจนบ่ยังบ่เหลือนะครับ เหลือแต่โคน เหลือแต่ตอนะครับ ส่วนมากข้าวมะลินะครับ ข้าวเจ้ามะลิ เขาสิมักกัดนะครับ แต่ว่าคันข้าวเหนียวบ่กัดกินนะครับ คือยังเหลือแน่นะครับ คือแปลงนี้กับแปลงข้าวเหนียว กับไอ้หอยก็บ่รบกวนปานใด แต่ว่าฝั่งพุ้นเป็นหญ้า โอ้ เป็นข้าวอันมะลินะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งทางพุ้นเนาะ ทางพุ้นเป็นข้าวมะลินะครับ พุ้นทางพุ้นเป็นข้าวมะลิ ส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ กำลังงามๆ ที่พอดีเลยครับ หว่านนะครับ ก็กำลังสวยงามนะครับ กำลังสวยงาม หว่านถี่มากเลยนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นข้าวเจ้านะครับ เป็นเดิ่น เป็นเดิ่นแล้วครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือบักหอยเขา คือน้ำท่วม น้ำลดลงนะครับ ทีนี้หอยเชอรี่เขามากัดกินต้นข้าวเฮาตอนอ่อนๆ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านเขา ต้นข้าวใหญ่แหละ เขาดำแล้วนะครับ เขาโดยการหลกข้าวแถวนี้แหละ มาสามนะครับ คือซ่อมนะครับ ต้นเขาเขาสูง ส่วนฝั่งนี้ของผมนะครับฝั่งนี้ นี่ข้าวเหนียวกำลังงามๆพอดีนะครับ กำลังงามพอดี กำลังงามๆทีๆนะฮะ นี่เป็นข้าวเหนียวนะครับก็ใส่สารกำจัดบักหอยก็ถือว่าได้ผลเห็นบักหอยฟูนะครับนี่เห็นบ่ ฟูองลงองลงอยู่ครับอยู่ทางน้ำก็ถือว่าได้ผล <laughs> ก็บ่ช่วงนี้บักหอยรบกวนครับ บ่ทนสิเก็บไป ก้อย <laughs> นะครับพี่น้องนะ มื้อนี้ก็มาถางคันนาหน้านำนะครับมันหกนะครับ คันนามัน หกแห้งนะครับก็สิ ถางนะครับถางไป เรื่อยๆครับ เพราะว่า คันบ่ถางกะ มันสิหกแห้งยามนั่นที่รถเกี่ยวรถหยังเขากะ เฮ็ดให้ ต้นเขานั่นมันสิมาแทรกอยู่ในคันนานะครับพี่น้อง เลยต้องมาถางนะครับก็เนี่ยชีวิต บ้านๆชีวิตชาวนาเฮาครับ ครับชีวิตชาวนานะครับ ก็ ทำมาหากินครับโดยการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับ เฮ็ดไปเป็นอาชีพนะครับบางท่านก็เฮ็ดเป็นอาชีพหลักบางท่านก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริม ครับแต่บางท่านก็มีรายได้ในทางอื่นมานำบางท่านก็มีรายได้แต่เฉพาะหน้านะครับ ครับวันนี้ก็มาคุยแค่นี้แหล้วครับสิฟ้าวไป ถางคันนานะครับสิฟ้าวไปถางคันนา นะครับจะได้ สิฟ้าวไปถาง ให้มันแล้วยังขี้ไล่ก็มันได้จักน้อยหนึ่งก็ยังไข่พอได้ เมื่อนะครับไปหาเฮ็ดงานอื่นต่อก็เป็นงาน ตัดผมนะครับพี่น้องเป็นงานตัดผม ครับแค่นี้แหละครับ นี่แหละแค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมนะครับกับมื้อนี้พบพ้อกันที่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ